แนวบอลเนี่ย มันวนปล่อยของมืออะไรเป็นประกาศบอกพี่น้อง
บ้านเฮา หมอยูทูบเบอร์พุ่งต้องร้องอ่ะเชื่อร้อยกว่าล้าน
อันบอลกับออโต้เนี่ยเนาะ รองเท้าไม่ต้องการ
โดนหลาย
แต่ละคนเนี่ยเบ้อ
แล้วแล้วก็แจ้งเลยเด้อ
จ้า
ต้องเที่ยวคนไปกระเป๋าตัวไป
ทั้งนั้นเพื่ออยากกินเบียร์อยากร้องเพลง
ยัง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 
จ้าจ้า
อะไรเฮาก็หาที่หมู
ไปกระเป๋าตัวมือ แสดงว่าเขาติดตามได้เขาหัวง่ายเงิน เขายังกี่เนาะ
ว่านี่ฮะ
มันจะให้มันจะให้
ขัวเอา
มันให้บริเศร้าได้เหรอ
เออโอเคกันจัด
ให้บ่
อืม
เอาแล้วหายแม่แล้วบ่เนี่ย
เลยเลย
อืม
นี่เราก็เก่าเลยแหละ
เอาซะใส่
ขีดได้ขีดสิมาเลยค่ะ
เอา
กัดกัด โอ้ยเป็นบ่กัดหั่นเนาะ
ขีดใส่ยัง ของที่เห็ด
อืมอันนี้ หัวมันเก็บ
อันนั้น
น้ำต้มหัวมันเนาะตอนนอนท้องเนาะ
มันมีแต่พักลูกเอ้ย
หลายคน
สีสันมันก็เป็นแต่แซ่บเลยแซ่บบ่เป็นอะไร
น้ำต้มเด้อพี่น้องเด้อหัวมันก็ได้
น้ำแจ่วแซ่บบ่ ถ้านางคนว่าน้ำแจ่วแซ่บได้อีแม่ว่าซื้อโลดว่ะเขาก็เลยซื้อ เขาแม่บอกเพิ่นวันเกิดมาแรงบอกไม่ลงเลยเด้อบอกแม่เจ้าแน่เขาว่า วันเกิดแม่เด้อมื้อแรงแม่บอกเสี่ยว
ทางพีกัน
นางคันทะลง อยู่โฮงสีเพิ่นไปบ่อยู่เพิ่นไปนะ
มาพี่น้อง แล้วโมนี่รู้สึกว่าเขากล่องไฟก็คืองามงามๆว่ะ
มีแต่คนงามๆบ่
ทางนั้นก็สบายดีเด้อ เอฟ ซี ไม่น้อย
มันบ่ได้แล้วมันเข้ากินก่อน
หรือว่าข่อยงามแต่ใดบอกพี่น้อง
กินบ่บักหลากินบ่ บักหลาก็มันกินนะเอาก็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 
เอาเขาไปถ่ายครัวก่อนเอา
ก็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 โอ้ยแพงแท้
น้ำน้ำต้มน้ำยังน่ะ
แม่
เอา
จะยื้อเอาเข่านะมาป้อนมัน
ก็ให้ดิชุบ
ให้แล้ว
ให้ต้องมายุ่งมาแดงเลย
เอายื้อกล่องเข่ามาให้น้องเลยเขา
ให้
เขากะเพราหมูก็เขาเจ้า
อย่าเต้นก็เลย เอาเอาเอาเชือกให้เชือกให้
นี่นี่นี่ของเจ้านะ
เชือกให้ให้ให้ยังเลย
นี่
ง่ายเลยดึงผม
แซ่บเลยโอ้
มันเหยียบโทรศัพท์แตกซะเถอะ
ซื้อเลขกันไว้ก่อนซอยนี่แล้วก่อน
มาพี่ลูกหลานคำแพง
นี่ได้นี่ เอาไม่เท่าป้อนลูก
เอาหกหกหกนี่กูสิซื้อ
กินบ่กินบ่เข่านี่ ฮะฮะ
เด็กกล้วยกับมักออกเนาะ
ฮะ บ่กินเด้อเด้อ
กินอัดไว้ได้
เอานั่งหละคำแพง
กินข้าวกินข้าวกินข้าวนั่งลง
อ้ำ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 นั่งลง อ่าอย่าเจ็บเจ็บจับจับอ่า โอ้ยกินก็เจ็บเจ็บสิคิดว่าแซ่บบ่เขาแซ่บเดี๋ยวสิกินสันซะ อ่ะ นี่สิหมูนี่ นี่อ่ะ
เอ็นพ่อมันเห็นน้ำสดก็ได้
บ่กินมาน่าหน่อยก็บ่กิน
มันมัน
เช้า
ได้บ่ ประมาณนี้เนาะ
กินเลยจ้ะ
ได้ได้
เอากินน้ำในลูก
อัดก็เด้อ น้อยหันเห็ดกำใหญ่แล้วกินยาก
ไปจังนาทีละ ไปเสร็จมาดู
กินแล้วมันกินตับแล้ว
โอ้ยเลย
พิษตับได้ พิษตับเดี๋ยวไม่ได้พิษไม่ได้พิษทั่วเจอ
หนึ่งนาทีหนึ่งยังบ่ฮอด
พิษตับไม่พิษทั่วเจอ
มันฮอดแล้วบ่กดออก
เดี๋ยวจะ กินข้าวปุ้นกับ
คิดว่าห่อเป็นสีแซ่บหรือไม่ได้
ซีมเบิ่ง
คอยกินเข่าแล้ว เด็ดบองจัง
นอนนะก็ตื่นไปนะ
อืมแซ่บแซ่บน้ำจิ้มแซ่บ
มาเอ้ย
เฮ็ด
อ้าวเด็ดมัน
ก็
นะตั้งกล้องเองเขาไม่ได้พูดได้ว่าตั้งกล้องนะ
มันก็
ถ่ายคลิปวังใดนี่นะ เลยบ่ได้หับสายถ่ายคลิปคลิปหนึ่ง ลงไปเลยคลิปหนึ่ง
หยัดกันละบัน
เดี๋ยวเราไปของเขา
เขาบอกนี่แหละผักตัวอะไร
มานา
นี่ให้นางพลอยเลย
เขาบอก
สองหกสี่หกเก้าหกหนึ่งหกศูนย์หกเจ็ดหก
โอนเอามา โอนโอนจับมาโทรศัพท์ จับมาเลย
มึงเอาเลย
ดึงเอารถ บ่แพ้จักหน่อยบัดนี้
ไม่ไม่ไม่
แม่ซื้อ
ไม่นะ
ทั้งพยางพยางมาอยู่
เก้าเจ็ดหกเจ็ดนั่น
เอามาเอามา
แซ่บได้พี่น้องน้ำจิ้มแซ่บแซ่บ
โง่ว่าบ่ได้ใดเก้าเจ็ดหกเจ็ดน่ะ
ไปเอาตู้
ลงท้ายเลขล่าง ซื้อซื้อซื้อ แม่ซื้อแล้ว
เอาก่อน หานก่อน ยางก็ยางมาอยู่พุ่นนะ นั่งซื่อๆนะ
ปัญหานะว่าจังไดเลขธนาคารน่ะ
มาว่ากันภาษาเด็กน้อยเนาะ
เลขหยังแน่
อย่าถือสาเด้อ
ปัญหามัน
เอา
มาแล้วบ่ อาจารย์นะ มีเลขหยังแน่
ดูน้ำ กินน้ำ
มันที่เข้าอยู่บ่แหละ
เออ อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆบอฟีฟ่าบ่มี
ฟีฟ่า
เว่าบ่ได้ได้เลขไทยเนาะ
ฟีฟ่าตายแล้ว
มาก่อนเนาะ เว่าบ่ได้ได้เลขไทยเนาะ
ไม่ยังถือสา
เกม
เออ
อืม
แกบอก
เกมบ่ถือสา
เออ เกมฟีฟ่า
เอาส่งมาให้แม่แล้วบ่น่ะส่งมาซื้อน่ะ ส่งมาให้เด้อ
จังห้ายังไงก็ได้
อืออยากได้โทรศัพท์คือกัน
มาเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนเอื้อยเพิ่น
อะไรโทรศัพท์
วันเกิดเพิ่นเฮ็ดวันเกิด
เอ้ยก็อยากได้น้องก็อยากได้เดือน
เออเฮ็ดน้ำกับ
จะเบิ่งเถอะบ่เห็นเขาได้
คนแม่ซอยปูซอยปลาซอยเพิ่นนี่
เจ็ด
แล้วติ๊กยังเลย
บ่อยากกินดอกอยากกิน บ่อยากกินดอก
อันนั้นมัน
อยากลิ้น จะไปเฮ็ดของข่อยได้ข่อยสาเพิ่นให้นั่งกับพุ่นเด้อ ชุเจ้าแกะกระสอบกระเทียมแกะนั่นตำมาให้มันเด้อ
มาก็เบิดสองแสนแม่น่ะ
ใส่ใส่พริกกระทะ
อิ่มแล้วได้ไหมเออ
แกะกระเทียมแกะหอมหมูแดงมาตำ
อิ่มแล้วพี่น้อง
เออลง
ใส่ให้เอื้อย
บ่อยากซื้อหลายพร้อมเลย
ลงพ่อไปเอาพัก เอาพักเทศแล้วก็ให้
เลขหนึ่ง
เป็นอะไรอิ่มละ
มันเสด็จน้ำมองหัน
เลขหน้า
เอออิ่มอะไรเบิ่งเขาซีมเบิ่ง
เอาอยู่บ่เลข
เขาบ่ได้กินแต่เสือเดี๋ยวนี้เห็นแต่นางแต้วเขาเด้อเพิ่นกินนะเอิ้นเขากินเสือยามมื้อเช้าเพิ่นซื้ออันนี้
หน้าเอาอยู่บ่ เอาเลขหยังแนวสิ
กินไหมกินไหมกินไหมแซ่บเพิ่นว่าบ่ กิน ซีมเบิ่งอะ วันเกิดแม่วันเกิดยายหมอนยายหมอย
เออไปบอก
อย่าไปเว้าตามเขาหนาแล้วแสดงว่าเจ้ายอมรับเจ้านี่
เมื่อวันเด้อ